ผู้ขับขี่รถโดยสารที่เข้าร่วมโครงการบัตรเครดิตพลังงาน ทั้งรถตู้โดยสาร รถแท็กซี่ และรถตุ๊กๆ สนับสนุนโครงการบัตรเครดิตพลังงาน ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลสนับสนุนให้ผู้ขับขี่สาธารณะ ที่เคยใช้พลังงานเชื้อเพลิง LPG หันมาใช้ NGV แทน เพื่อลดต้นทุนในการหาเลี้ยงชีพ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ช่วยประหยัดเราแบบสมมติเราเติม300เราก็จะเหลือสัก200กว่าบาทอีกส่วนที่ลดเราก็คือว่ามาเป็นค่าใช้จ่ายค่าข้าวค่าอะไรในแต่ละวันไปอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช้แล้วดี มันได้ลดได้ส่วนลดอ่ะกิโลละ2 บาท
ผู้รับสิทธิใช้บัตรเครดิตพลังงาน เป็นกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะ ได้รับส่วนลดค่าก๊าซ NGV 2 บาทต่อกิโลกรัม และชำระเงินขั้นต่ำต่อเดือนเพียง10%จึงช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ขับขี่รถสาธารณะ